สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกคนอีกครั้งนะครับ ที่จริงวันนี้ว่าจะจบจ็อบทำแค่2คลิปเท่านั้น แต่เผอิญก็ไปรับปากน้องผู้หญิงคนหนึ่งเอาไว้แล้ว ว่าพรุ่งนี้พี่จะทำคลิปให้เรานะ แน่นอนที่สุด ผมก็จะต้องทำให้นะครับ และก็สละเวลาในส่วนนี้มาทำให้ดีกว่า จะคุยกันประมาณ 20 นาทีโดยรวมนะครับทุกคน ซึ่งเรื่องราวการเสียพนันของน้องผู้หญิงคนนี้ ผมเองไม่ได้ทำไว้ในคอมนะครับ ก็คือจะขอเล่าสดเลย ซึ่งผมก็คุยกับน้องผู้หญิงคนนี้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ เข้าเรื่องเลยนะครับ คือน้องผู้หญิงคนนี้ชื่อน้องแจ๋ว นามสมมุติแล้วกัน แจ๋วเนี่ยตอนนี้อายุ 36 ปี ทุกคนดูอายุให้ดีนะครับ 36 ปี แจ๋วติดพนันสล็อตครับ เกมกระต่ายผีในค่าย PG ซึ่งเกมนี้ตัวผมเองในครั้งก่อนเคยทำคลิปให้ FC บ่อยมาก แล้วก็มีคนหมดเป็นล้านมาแล้ว ก็อย่างว่านะครับ แจ๋วยังมีความโลภอยู่ ยังมีความต้องการอยู่ ก็อยากได้กำไรจากมันเรื่อยๆเนาะ คือแจ๋วอะเริ่มติดพนันตอนอายุ 34 ปี เห็นพวกเพื่อนๆเขาเล่นสล็อตในค่าย PG นั่นแหละครับ ไม่ว่าจะเป็นพระพิฆเนศสาวถ้ำหรือเกมอื่นๆนี่แหละ ตอนนั้นแจ๋วก็อยากได้กำไรเหมือนเขา โดยมีความคิดว่าเล่นน้อยๆ เอากำไร100 200ก็พอ คือคิดแบบนั้นตัวเองก็มีเงินเก็บในบัญชีด้วยประมาณ120,000แล้วก็มีทองอยู่1 บาท ตอนนั้นก็คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรหรอกเนาะกำหนดทุนไว้แค่500หรือ 1,000 ก็พอ แล้วก็ได้เติมเงินเข้าไปเล่น ก็เล่นเกมเหมือนพวกเพื่อนๆนี่แหละ แต่ก็อย่างว่ามันไม่ใช่เกมที่แจ๋วชอบ แจ๋วก็ปั่นไปเรื่อยๆ หาเกมไปเรื่อย จนไปเจอไอ้เกมกระต่ายผีนั่นแหละ ตอนนั้นตัวเองอะเติมเงินเข้าไป300 ใกล้จะหมดแล้ว แต่ปรากฏว่าได้กลับคืนมา800 บาทนะครับ นี่ก็คือภาพจำของแจ๋วในตอนนั้น และตั้งแต่นั้นมาเลย แจ๋วก็เข้าเล่นนะครับ จนครั้งหนึ่งมีกำไรอยู่ประมาณ 30,000 ถึง 40,000 บาท นี่ก็ยิ่งเป็นภาพจำที่ทำให้แจ๋วจะต้องเล่นต่อไปเรื่อยๆนะครับทุกคน และในตอนครั้งแรกนะมันสามารถจัดการพฤติกรรมได้ จัดการสมองได้ แต่ทีนี้เล่นไปนานๆมันไม่ใช่คือมันติด แจ๋วเริ่มเล่นถี่ขึ้น ในตอนนั้นก็แอบแฟนเล่นนี่แหละ แฟนของแจ๋วก็ไม่รู้นะครับว่าแจ๋ว ติดพนัน และทีนี้แหละครับทุกคนพอมาที่บ้านมีเวลาว่างก็เติมเงินเข้าไปเล่น ตอนนั้นก็ยังได้กำไรอยู่ และกำไรในครั้งสุดท้ายของแจ๋วได้มาเพิ่มอีก 20,000 ตอนนั้นก็มีเงินจากการเล่นประมาณ 50,000 ถึง 60,000 บาท นี่ก็คืออัลกอริทึมของเว็บพนัน และทีนี้ครับทุกคน พอเข้า เดือนพฤศจิกายนในปี 2566 แจ๋วเติมเงินเข้าไปเล่นปกติ และทีนี้ปรากฏว่าวันนั้นกระต่ายมันไม่กระโดดเลย คือมันไม่แจกให้เลย อาจจะแจกบ้างแต่ไม่ได้กำไร แจ๋วเติมเงินเข้าไปแต่ละครั้งก็หมด พอหมดแล้วก็ไม่ยอมคิดเสมอว่านี่ตัวเองต้องได้คืนนะ ใช่ไหม แล้วก็เพิ่มเบสไปเรื่อย และสุดท้ายวันนั้น โดนไป 30,000 ครับทุกคน นั่นไงครับ กำไรที่เคยได้มันมา มันทยอยเริ่มกินคืน และในคืนนั้นแจ๋วก็เสียใจเพราะว่าไม่เคยเสียเยอะขนาดนี้ แล้วก็คิดว่าต่อไปเราจะเล่นแบบมีสติแต่ยังไม่หยุดเล่นนะครับทุกคน และทีนี้หลังจากวันนั้นมา ก็เริ่มโดนมันกินวันละพัน วันละ 2,000 และทีนี้พอเข้าเดือนธันวาคม หมดเงินไปอีก เท่าไหร่ครับ 50,000 บาท กำไรที่เคยได้มันมาหมดเกลี้ยงแล้วนะครับทุกคนเหลือแต่เงินเก็บ ของตัวเอง และทีนี้แจ๋วก็เลิกเล่นก่อนเพราะว่าตอนนั้นก็กลับบ้านได้โบนัสได้อะไรไปเที่ยวบ้านก่อน และทีนี้พอเข้าปี 2567 ไปเที่ยวบ้านเงินหมดไหมหมดดิ หมดประมาณ 10,000 20,000 ก็อยากหากำไรจากมัน ตอนนั้นก็เข้าเล่น และทีนี้ เดือนกุมภาพันธ์มีภาพจำครับขอตัดเข้ามาที่เดือนกุมภาพันธ์เลย แจ๋วเนี่ย โดนมันกินไปก่อน 10,000 บาท และทีนี้ก็ไม่ยอม ยังมีเงินในบัญชีอยู่แล้วก็เติมเข้าไป ปั่นเบสละ100 บาทในตอนนั้นปรากฏว่าไอ้กระต่ายมันกระโดดให้ และทุกคนเชื่อไหมว่ามันจ่ายธนบัตรตัวแพงมาอย่างเช่นตัวสีแดงอะไรประมาณนั้น แจ๋วได้มา 40,000 ครับทุกคน แล้วแจ๋วก็แจ้งถอน นี่แหละครับ มันเลยเป็น ภาพจำที่ทำให้แจ๋ว ต้องสู้ต่อแล้วต้องเล่นต่อ ก็จะต้อง ตามกำไรที่เคยเสียไปในครั้งก่อนกลับคืนมาให้ได้ คิดแบบนี้จริงๆคือมันหยุดไม่ได้แล้วครับ และหลังจากนั้นมาแจ๋วก็เล่นมาเรื่อยๆพยายาม จะห้ามใจตัวเองว่าถ้าวันนี้โดนกินเยอะแล้วจะหยุดเพราะตัวเองเคยเสียเยอะมาก่อน ตอนนั้นก็เหมือนจะคุมได้ผ่านไป1เดือนมันก็ดีอยู่นะครับ และทีนี้ พอเข้าเดือน เมษายนนี่แหละ แจ๋วเองไม่ได้กลับบ้านนะครับ ก็คือเลือกทำโอที่โรงงาน ทีนี้มันมีเวลาว่างก็เติมเงิน เข้าไปเล่น และทุกคนเชื่อไหมว่า จะปั่นเบสละเท่าไหร่ก็โดนมันกินกระต่ายมันก็ไม่แจกแล้วเองก็หัวร้อนทั้งตั้งหมุนรอบทั้งกดเอง เงินก็หมดไวมาก รับไม่ได้ แล้วก็เติมเข้าไปสู้เรื่อยๆและวันนั้นวันเดียว หมดเท่าไหร่ครับทุกคน หมด 40,000 กว่าบาทนั่นคือกำไรที่ได้มันมาในเดือนก่อน หนักเลยนะครับ และทีนี้ตัวเองมีเงินในบัญชีอยู่ก็ไม่ยอม ก็เติมเข้าไปสู้ เรื่อยๆครับ และทีนี้ก็โดนมันกินเรื่อยๆหมดอีกครับทุกคน หมดอีกไป 10,000 บาท เสียใจครับ แล้วก็ได้หยุด แล้วก็ได้คิดว่าถ้าเราไม่เลิกเราอาจจะหมดนะ แต่ความคิดแบบนี้ มันอยู่กับแจ๋วได้ไม่นานครับ แค่3วันเท่านั้น พอวันที่4แจ๋วก็เติมเล่น ตอนนั้นโรงงานเปิดโอให้ได้3แรง ในช่วง สงกรานต์นะครับ มันไม่มีงานอยู่แล้ว ว่างด้วยเติมเงินเข้าไปเล่น ได้บ้างเสียบ้าง แต่โดยรวมแล้วก็เสียนะครับ เสียวันละ 5,000 วันละ 10,000 และแล้วสิ้นเดือนเมษายน เงินเก็บ ที่เคยมี หลักแสน ก็หมดเกลี้ยงนะครับทุกคน หนักเลย และทีนี้คิดอะไรไม่ออกกลัวแฟนรู้ ก็เลิกเล่นก่อน ตอนนั้นเลิกได้1เดือนนะครับ ก็เหมือนจะดีแต่เข้าเดือน6เนี่ย เล่นใหม่อีก เพราะมีเงินในบัญชี และในตอนนั้น ก็ได้กำไรจากมันมา 10,000 20,000 ก็ยิ่งมีภาพจำ ก็ไม่ได้คิดอะไรนะครับ และทีนี้ เมื่อไม่เลิกเล่น หรือแสวงหากำไรต่อไปวันหนึ่งก็เจอมันกิน แล้วก็หมดอีก และทีนี้ มีภาพจำกับมันเยอะแล้วไม่ยอมได้เอาทองไปจำนะครับ1 บาทเนาะ ได้เงินมา ประมาณ 30,000 กว่าบาท และไอ้เงิน 30,000 กว่าบาท ก็ทยอยไปเติมเล่นเกมกระต่ายผี ในค่าย PG จนหมด หนักเลยนะครับ ซึ่งแจ๋วบอกว่าในครั้งหลังเหมือนมันหมดไวมาก เพราะตัวเองก็ปั่นเบทละ100นะมันก็ไม่แปลกอยู่แล้วที่มันจะต้องหมดใช่ไหมครับทุกคนขนาดเบทละ10 บาท20 บาท ยังหมดไวเลย จากนั้นเองก็เครียดแล้วก็เลิก ไม่เล่นแล้ว ไม่เอาแล้วกลัวแฟนรู้คือคิดแค่นี้แหละ แล้วก็เลิกมาได้ ตั้งนานนะครับทุกคน และทีนี้เดือนธันวาคมเขาแจกโบนัสมา แจ๋วน่ะ เงินเดือนน่ะอ่ะ 20,000 ได้โบนัส4 เดือนเป็น 80,000 เงินเดือนเดือนสุดท้ายอีก1 เดือนเป็น100,000ก็ตั้งใจเก็บเงิน ในตอนนั้นก็ไปไถ่ทองมานะครับ สัญญากับตัวเองว่าจะเลิกเล่นแล้วไม่เอาแล้วการพนันเป็นสิ่งไม่ดี และก็เข้าปี 2568 ตอนนั้นก็กลับบ้านกับไรมีสติ ฟังคลิปของผมด้วยไม่มีปัญหาอะไรแล้วก็เก็บเงินมาเรื่อยๆ จนเข้าเดือน กันยายนนะครับทุกคนก็คือเดือน 9 ในปี 2568 ตอนนั้นแจ๋วก็บอกกับผมว่าพวกเพื่อนๆน่ะเขาก็พากัน ปั่นสล็อตเยอะมาก เล่นเกมต่างๆในค่าย PG แจ๋วก็พยายามบอกกับตัวเองว่าอย่านะ อย่าอยากได้เหมือนเขาอย่าโลภเหมือนเขา เพราะว่าตัวเองน่ะก็เคยเสียเยอะ เอาง่ายๆว่าเงิน 4-5 หมื่น เคยเสีย2 วันหมด ก็เหมือนจะมีสติ ก็ฟังคลิปของผมเหมือนกันในตอนนั้น แต่ก็อย่างว่าครับเมื่ออยู่กับคนเล่นทุกวันเห็นเขาทุกวัน ก็คิดแล้วว่า เอาวะ ลงทุนสัก 1,000 2,000 ก็ดีเหมือนกันและตัวเองก็ไปมองเงินในบัญชีธนาคารกสิกร ที่มีอยู่ 250,000 นั่นแหละครับ มันเลยกลายเป็นสิ่งหรือช่องทางให้แจ๋วโอนเงินเข้าไปเล่น ตอนนั้นตัวเองก็เล่นเกมต่างๆในค่าย PG ก่อนไม่ว่าจะเป็นสาวถ้ำเลน เกมคนป่า แต่ดูไปแล้วมันไม่ใช่ทางของตัวเองก็ไปเล่น เกมเก่าของตัวเองก็คือไอ้กระต่ายผีในค่าย PG และทุกคนเชื่อไหม ไอ้กระต่าย มันก็หลอกให้แจ๋วเข้าฟรีครับคือมันกระโดดให้ในเบสที่ 2-3 บาท และแจ๋วก็ได้มา 400-500 โอ้โหดีใจมากแล้วก็แจ้งถอน นั่นแหละครับ แล้วหลังจากนั้นมาเลยแจ๋วก็เริ่มหวนครับ หวนเรื่อยๆได้กำไรทุกวันนะในตอนนั้นวันละ 400-500 ผ่านไป2 เดือนกว่าๆมีกำไรจากการ เล่น สล็อตเกมกระต่ายผี ประมาณ 30,000 บาท และก็ดูยอดเงิน ในธนาคารกสิกรไทยมีอยู่ 280,000 กว่าบาทเยอะไหมครับทุกคน แจ๋วมีความคิดเสมอว่าเงินนี้ยังไงก็ไม่หมด ไม่หมดแน่นอน และทีนี้นะครับ พอเข้าเดือนธันวาคมแจ๋วก็ยัง เล่นอยู่ ตอนนั้นก็ได้กำไรเรื่อยๆเริ่มเอาเยอะแล้วนะครับ ประมาณวันที่ 20 เงินในบัญชีของแจ๋วมีอยู่ 300,000 บาทเลขกลมๆเลยนะครับทุกคน กลมๆเลย และทีนี้พอถึงวันที่ 24 โรงงานจ่ายโบนัสให้แจ๋วได้ 4 เดือนเหมือนเดิม ทุกอย่าง ไม่มีผิดเพี้ยน แล้วก็มียอดเงินโอนเข้ามาอีก แสนกว่าบาทนะครับ โอ้โหสุดยอดมากโบนัส 4 เดือน รวมเงินเดือนเดือนสุดท้ายของตัวเองอีก 20,000 ก็เป็น100,000ครับ เฮ้ย ตัวเองมีเงินเยอะแล้ว และก็ตั้งใจจะเก็บเงินเหล่านี้เอาไว้กลับบ้าน ที่จังหวัดนครพนม ไกลอยู่เหมือนกันนะครับนครพนม แต่ทุกคนเชื่อไหมมันไม่เป็นแบบนั้น คนเรามันมีเงินก็อยากหาค่าน้ำมันรถ หาค่าอะไรกันแล้วแต่ หรือหาค่าตั๋วรถนะครับ ตัวของแจ๋วเองเนี่ย ยังไม่มีรถใหญ่นะครับ ก็กำลังมีแผนที่จะออกกับแฟนเก็บเงินอยู่ นั่นแหละครับแล้วก็เข้าเล่นการพนัน ตั้งแต่วันที่ 24 เลย และทีนี้ตอนนั้นแจ๋วเติมเงินเข้าไปแค่500 บาท แจ๋วได้กลับมา 1,200 คือกำไรอย่างเดียวนะครับ 1,200 แจ๋วมีความสุขมาก แจ๋วแจ้งถอนแล้วก็ไปมองพวกเพื่อนๆเล่น พวกเพื่อนๆเขาอาจจะได้บ้างเสียบ้างแต่ตอนนี้แจ๋วถึงจุดสูงสุดแล้วก็คือได้ถอนนะ กำไร 1,200 ต่อวันนะใครจะไม่ดีใจบ้างใช่ไหมครับทุกคน และวันนั้นก็ไม่ได้เล่น พอเข้าวันที่25 26แจ๋วก็ยังเล่นอยู่ ได้กำไร 700-800 นี่เริ่มขยับเอาเยอะแล้ว และก็มองยอดเงินในบัญชี ทุกครั้ง และเหรียญเดียว มันมี2หน้านะครับทุกคนก็คือความสำเร็จ มันมาเยือนน้องแจ๋วไปแล้วก็คือได้กำไรจากพนันสล็อต ทีนี้มาถึงวันที่มันเอากินก็คือ ความหายนะนะครับ ในวันที่ 28 ธันวาคม แจ๋วเติมเงินเข้าไปเล่นปกติเจ้ากำไรแค่500ถึง600 บาท หวังเยอะเกินไปหรือเปล่า ใช่ไหมครับทุกคน จากการเติมไปแค่500 บาทเท่านั้นเอง แต่เล่นไปเล่นมากระต่ายมันไม่กระโดดครับมันก็แจกมาแค่ บาทเดียวหรือ2 บาท แล้วตัวเองก็ ไม่เป็นไร เสียแล้วเสียไป เดี๋ยวจะต้องตามกลับคืนมาให้ได้ และก็โอนไปเล่น รอบที่2อีก 1,000 เป็น 1,500 ปั่นเบ็ดละ10 บาท20 บาท กระต่ายก็เงียบ ไม่จ่ายให้ครับ และทีนี้เกิดอะไรขึ้นเริ่มหงุดหงิด หลังจากนั้นก็โอนเงินเข้าไปเรื่อยๆครั้งละ 2,000 ครั้งละ 3,000 ปั่นเบ็ดละ50 บาทเบ็ดละ100 บาทก็มี ในตอนนั้นแจ๋วก็เล่าให้ผมฟัง แต่ก็โดนมันกินเรียบ ผ่านไปชั่วโมงหนึ่งหมดไปเป็นหมื่นครับ และทีนี้ก็ไม่ยอม เริ่มเติมเงินเข้าไปสู้แล้วทีนี้โอนไปครั้งละ 5,000 ปั่นเบละ300ถึง400 บาทและแน่นอนที่สุดมันก็หมดไว และทีนี้นะครับทุกคน ผ่านไปไม่นาน โดนไปอีก 10,000 นี่แหละครับ เริ่มทำให้ใจร้อนแต่ตัวเองยังมีเงินในบัญชีอยู่ และไม่เคยคิดว่าเงินในบัญชีจะหมดครับ นี่แหละคือสิ่งที่ผม เตือนที่สุด คือถ้าเราเสียเราต้องออกมาจากจุดนั้นให้ได้ แต่แจ๋วไม่ยอมออกครับ เติมเข้าไปสู้เรื่อยๆรอบนี้ครั้งละหมื่นเลย และทุกคนเชื่อไหม แจ๋วได้ไปเคยเหยียบปั่นเบละ500 บาท นี่มันหนักมากนะครับทุกคน แล้วก็ตั้งหมุนรอบไว้ครั้งละ10 ครั้งครั้งละ20 ครั้ง และทุกคนเชื่อไหมว่ามันไม่ได้อะไรเลย มันอาจจะ แจกให้ทีละ100 กว่าบาท แต่ไม่ได้อะไรเลย หนักเลยครับทุกคน จนผ่านไปอีกชั่วโมงเนี่ยรอบนี้โดนไป 3-4 หมื่นนะครับ หนักแล้วครับ และทีนี้ตัวเองก็ยังไม่ยอมแล้วก็โอนไปเรื่อยๆสุดท้ายและท้ายสุด โดนไป100,000นะครับ และตัวเองก็มองยอดเงินในบัญชีที่มี300,000 กว่า ก็บอกว่าจะพอแล้วไม่เอาแล้วเลิกแล้วแต่ก็ยังว่าครับทุกคน มันยังมีเงินอยู่300,000 กว่า ใช่ไหม แล้วหลังจากนั้นก็ เล่นทุกวัน แล้วก็เสียเกือบทุกเวลา เอาง่ายๆว่า โดนวันละแสนเลย จากวันที่26มาเลย และวันที่29ในช่วงประมาณ5 โมงเย็นเนี่ยหมดเกลี้ยง แล้วยังไม่พอนะครับเงินในบัญชี300,000 กว่านะหมดแล้ว เอาทอง ไปจำในร้านทองได้เงินมาอีก 40,000 บาท และทุกคนเชื่อไหมเงิน 40,000 บาทแจ๋วเล่น3 ชั่วโมงหมด หนักเลยครับทุกคน โบนัส ปี 2568 หมดไปกับสล็อตกระต่ายผีในค่าย PG รวมถึงทองด้วย หนักไหมครับทุกคน แล้วแจ๋วก็ขาดสติ เอาง่ายๆว่า จะกลับบ้านวันที่ 30แล้วตัวเองหมดเงินไปแล้วเหลือเงินอยู่ในบัญชีกสิกรตอนนี้126 บาทครับทุกคน ตามที่ผมจดไม่ผิด โอ้แจ๋วเสียใจมาก แจ๋วบอกกับผมว่าพี่ออฟ หนูเนี่ยสัญญากับครอบครัวว่าจะซื้อปลาหมึกซื้ออะไรไปย่าง แต่ตอนนี้หนูไม่เหลือเงินเลย แล้วถ้าหนูไม่มีเงินน่ะ หนูจะทำยังไง แฟนหนูจะรู้ไหม ตอนนั้นหนูคิดว่าถ้าหนูเอาทองไปจำหนูจะเอาเงินเหล่านั้นแหละกลับบ้าน แต่ก็อย่างว่าน่ะ มันหมดไปแล้วตอนนี้ นั่นแหละครับแล้วก็ระบาย มาให้ผมฟัง ในไลน์นี่ยาวมากนะครับทุกคน ผมเองก็ คุยกับน้องแจ๋ว พิมพ์ตอบให้กำลังใจแล้วหลังจากนั้นผมก็ คุยไลน์ด้วยประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ นั่นแหละ แจ๋วเอง พูดกับผมว่าพี่ออฟหนูมันเลวจริงๆทำไมหนูได้กำไรแล้วหนูไม่เลิก แล้วทำไมหนูจะต้องเล่นจนหมดคือไม่เข้าใจตัวเองไง ผมเองก็พูดกับแจ๋วว่า แจ๋วฟังพี่ก่อนนะ แจ๋วฟังคลิปของพี่ไหมที่พี่ ได้ทำให้ทุกคนฟัง คือมันเหมือนจะจัดการตัวเองได้แต่อายุของเราอ่ะ มัน35 36หรือ37อยู่ในวงล้อมขนาดนี้ เวลาถ้าใครเตือน หรือเราไปดูคลิปอะไรก็แล้วแต่เราเหมือนจะมีสติแต่จริงๆแล้วเราหยุดไม่ได้หรอก เพราะเรามีภาพจำกับมัน ภาพจำแห่งการได้ แล้วตัวเราไม่ยอมโอนเงินโบนัสไปให้ครอบครัวเราเลย ซึ่งพี่ก็ถามเรา ในไลน์ว่า เราตอนนั้น พอจะมีใครที่จัดการเรื่องเงินให้เราได้ไหมเราก็บอกว่ามีน้าอยู่ เห็นไหมเราไม่ทำตามพี่บอก ตอนนั้นพี่ก็ย้ำเตือนเสมอ แต่ตอนนี้ เราก็เพิ่งคิดได้ มันก็สายไปแล้วใช่ไหมเงินมีอยู่126 บาท จาก 400,000 กว่าบาทนะครับทุกคน เกลี้ยงตับ โอ้โหผมยอมรับว่าปี2568ปีนี้มีคนนำเงินโบนัสไปเล่นพนันเยอะมาก แล้วแจ๋วเนี่ยก็จัดเป็นคนแรกเหมือนกันนะครับ ที่หมดเยอะมาก นี่คือไม่เหลืออะไรเลยนะครับเงินเก็บก้อนสุดท้ายหมดเกลี้ยง แล้วก็เป็นหนี้ทองอีก 40,000 โอ้โหปีที่แล้วเนี่ย เป็นคนดีมากก็คือไม่เล่นการพนัน สามารถนำเงินไปไถ่ทองได้ แต่ก็ไม่ยึดหลักของปีที่แล้วเพราะยังมีเงินในบัญชีอยู่ และปีนี้ พลาดหนักแล้วนะครับ ก็อย่าว่ากันนะครับทุกคนผมเองก็เข้าใจ ความรู้สึกของแจ๋วในตอนนั้น แต่ก็เสียใจที่แจ๋วหวนพนันแล้วก็นำเงินโบนัสไปเล่นพนันจนหมด นี่ก็คือคลิปที่ผมทำขึ้นมาเสริมให้กับทุกคนได้ฟัง บางคนก็อาจจะพูดกับแจ๋วว่า เงินไม่ใช่น้อยๆเลยนะแจ๋วทำไมแจ๋วไม่เก็บเอาไว้ให้ดี ใช่ครับแจ๋วก็อยากจะคิดเหมือนพวกเราทุกคน ตอนนั้นตัวผมมีเงิน อยู่กับตัว 2-3 ล้านผมก็อยากจะโอนให้อ้วนเหมือนกัน แต่มันมีสิ่งหนึ่งที่ผม ไม่ทำครับ ก็คืออะไรเพราะความมั่นใจในตัวเองเอานิดเอาหน่อย เท่านั้นเอง ผมไม่ได้หวังเยอะครับ แต่พอมันโดนแล้ว ความรู้สึกจากใจมันยอมไม่ได้ มันไม่ยอมแพ้มันเป็นเลือดนักสู้ สุดท้ายผมก็เล่นจนหมด มันก็เหมือนแจ๋วเหมือนกัน ความกล้าของทุกคนเนี่ย ยอดเงินในบัญชีมันจะเป็นตัวลากไปให้เรากล้าเดิมพัน แล้วก็เอาจนหมดโดยที่ไม่นึกถึงอนาคตของตัวเอง นี่แหละครับคำตอบมันอยู่ตรงนี้แหละ ส่วนคำถามให้พวกเราตั้งมาเลยนะ แต่คำตอบ <laughs> มันอยู่ตรงนี้แหละครับ โอ้ไม่ว่ากันนะ มันพลาดไปแล้วนะแจ๋วพี่เองก็ให้กำลังใจทำตามที่พี่บอกในไลน์นั่นแหละก็รวมถึงทุกคนด้วยนะครับ ดูตัวอย่างเอาไว้ให้ดีนะครับ ไม่มีใครรอดพ้นจากพนันออนไลน์ คุณจะเล่นได้กำไรกี่หมื่นกี่แสนกี่ล้าน สักวันหนึ่งมันเอาคืนคุณอย่างสาสม ใช่ไหมครับทุกคน และผมก็เชื่อว่าทุกคนเคยเป็นเคยผ่านจุดนี้มาแล้ว ถ้าใครเลิกได้แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับ ถ้าใครยังหมดอยู่ยังเล่นเล่นเลิกเลิกอยู่ก็ดูน้องแจ๋วเอาไว้นะครับ นี่ก็คือเพื่อนร่วมทางของคุณ ก็ขอให้พวกคุณทุกคนจงมีสติเร็วๆนะครับ การพนันเป็นสิ่งที่ไม่ดีไม่เคยทำให้ชีวิตใครดีขึ้นนะครับ ผมเองก็ย้ำในทุกๆคลิปนะครับ โอเคนะครับ ตัวผมเองก็ต้องขอลาทุกคนไปขับวินแล้ว วันนี้ผมก็ได้เสริมคลิปให้แจ๋วแล้วก็ขอให้แจ๋วเข้ามาฟังคลิปของตัวเองนะครับ แจ๋วสู้ๆนะครับ คนเราทุกคนเริ่มต้นใหม่ได้เสมออยู่ที่ว่าตัวแจ๋วจะเริ่มต้นเมื่อไหร่เท่านั้นเองนะครับ โอเคนะครับ ผมต้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับ ผมสวัสดีครับ